สีมันไข่หลาย
สุขสำบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อซอยสีนพี่น้อง สีนนี่ก็ได้กินสองครอบครัวใหญ่เนาะครอบครัวบ่าวแพงครอบครัวสาวแพง สีนหาร้อยพี่น้องบ่แม่นหาโลเนาะมื้อเช้านี่หาโล <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะฝากมาทางคูโน่มาให้บ่าวแพง จะเป็นเอื้อยหรืออ้ายเนาะน่าสิเป็นเอื้อย ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ ได้สีนมาบ่าวแพงก็แบ่งไปกินกับยายอ้วนแล้วก็แบ่งมาให้ทีมงาน กินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงกำลังซอยพี่น้องเคยเฒ่าผลิตเพีย บ่มีเพียเคยเฒ่าผลิตได้ยอมรับ จะเพิ่นผลิตแนวใด เพียเพิ่นก็ได้ มีดก็บ่เข้า
ขอขอบอกขอบใจทั้งผู้นำผู้ใจดีเด้อที่ ซื้อซีนให้กินเนาะ
แม่น
ขอขอบใจทั้งเอื้อยขอให้บุญคำนำสู้ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
เพื่อให้มาคนแฮปปี้แท้
จักเอื้อยหรืออ้ายเนาะ
เอาเอาพอมีแห้ง
ขอขอบใจทั้งบ่าวแพงพร้อมที่เอามาสู่กินเนาะ
อืมน้ำเย็นๆมัน
อ่ามีการเสริมน้ำอีก
บายดีพี่น้อง เพิ่นเนี่ยเอาซีนมาให้
ก็เลยเอาใจเพิ่นแหน่
สู่กิน ใจเพิ่นนำ
เฮ้ยบ่ต้องเอาใจดอก อืมโอ้
มีแห้งยาว
แม่น
นะ
อย่าบอกได้ว่าซอยสิ้นกระติดกระตอนเองนะ ซอยงามๆนี่เด้อ
เนี่ยแต่มันสิเป็น
ซอยซอย ซอยซอยซอย ซอย
หนาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวกัปตันเพิ่นไปธุระเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็ลงมา ให้บ่าวแพงซอยซี้นขาบ่าวแพงก็เอางัวกินเฟืองแล้ว
สาวแพงก็ได้สมาชิกเพิ่มมาเพิ่มคนหนึ่งอยู่ในเฮือน
ไผ
เบาเค เบาเคก็มาผักน้ำสาวแพงเนาะซ้ำๆได้ขึ้นเฮือน
อืม
ก็กินอยู่น้ำสาวแพงนี่แหละพี่น้อง
ซ้ำๆสาเพื่อนแล้ว
แม่นซ้ำๆมันได้ขึ้นเฮือนว่าสิขึ้นเฮือนน่ะ วันที่เศร้าเจ็ด วันที่เศร้าเจ็ดสิขึ้นเฮือนกำลังกะเกียมอยู่เนาะ หากะสาบ สาบแต่ข้างในก่อนเพราะว่า เพราะว่าอัน เอาหม่องสิอยู่ก่อนเอาบ่อนจำเป็นก่อน
วันที่สิบเจ็ดขึ้นเพื่อน
แม่น
ห้องห้องนอนบ่หมองจำเป็นกะ
ทางในหั่นแหละ
จำเป็น
ทางในบ่อนเฮาสิอยู่หั่นแหละ อันทางนอกก็คอยเฮ็ดไปได้สำใดก็เฮ็ดคันบ่มีแล้วก็จดแล้วก็โจะว่าซั่นนะ
อืม ต่อเติมไปเรื่อย
แม่นมันบ่จบหยังเนาะเฮ็ดเฮือน
ๆแม่น
นี่เด้นี่นี่นี่เฮ็ดแล้วเอ้า
แต่ของบ่าวแพงก็ยังบ่จบจักเทื่อ
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่อัน เมื่อคืนนี่วันเกิดอีหล่า ม่วนจวดพี่น้องเบิดสามล่างเจ้าแพงว่ะ สามล่างสรุปปิด เพราะว่าเบาเบาแดงแน่ แม่น้องดีดีกับหมู่เพิ่นแน่มาสมทบกัน
หมู่เพื่อนหลายเนาะพี่น้อง
แม่นจนหัวโปหัวโลก
<coughs> ยังจนหัวโปกหัวโหลกก็เมา
ฮันเด้ข้อขาดนั่นเด้สามลางนะ ในผาเฮือนนะพี่น้อง สาวแพงว่าเบิดสามลางว่าซั่น อันปี ปีหนึ่งกับมีเธอหนึ่งเนาะบ่ได้เคยจัดอันงานวันเกิดดอกในเฮือนนี่ก็มีแต่อีหลาหั่นแหละ มีเอื้อยเพิ่นจัดให้ เอื้อยผัดเอื้อยผัดแล้วก็เอื้อยละไม้เนาะจัดให้อีหลาเมื่อวานเมื่อคืนนี่
ม่วนเนาะพี่น้อง
จัดวันเกิดยอดลัง แล้วก็มีประกอบส่วนกันแน่เนาะก็สิว่ามีข้อขาดข้อขืดขึ้นมาก็ได้
แม่น
<laughs> ประกอบเนาะ มีแม่น้องดีๆกับหมู่เพื่อนสหายเพิ่นแน่ สมทบเข้ากันมันก็เลยล่ามไปฮอดสามลาง เสือข้อขาดพี่น้อง ฟังเบิ่งแต่ข้อขาดก็เนาะมันสิเกิดหยังขึ้น <laughs> คันเจอกับข้อขาดแล้วก็บ่ธรรมดา เอ๊ะมาป้าเมาสิพาไปเบิ่ง
เต้นไงเงาะ
ป้าเมาสิพาไปเบิ่งอันหลักฐานเด้อบ่ทันเอาเมื่อ <laughs> ตู้ห้างบ่แพงพี่น้อง อายุจักปีละบ่แพง
โอ้แต่ว่าแพงเป็นวัยสลึกทำงานได้เงิน
ได้จักปี
หกเจ็ดปีแล้ว
อันนี้ก็เป็นอัน ก็เป็นหลักฐานเมื่อคืนนี่ อันนี้เป็นของบ่าวกับหอยตัวเล่นอยู่นี่ มันบ่จุใจว่าสั้นต้องต้องไปเอาของบ่าวแพงมา ไปเอาไปเอาตู้ห้างบ่าวแพงมาเบิ่งนี่พี่น้อง นี่แต่ใหญ่แมงมุมอายุมันเจ็ดปีแหละ <laughs> ก็ป้าเมาสิอยากหัวนะ กุ้มปั๊บหยุดกุ้มปั๊บหยุดจนเท่าแล้วงาน <laughs> เสียงได้กะแต่บ่ม่วน <laughs> เบิ่งสภาพมันดีกว่ามันเสียวยังมาม่วนมันย่านเบิ่แหละ อัน อายุมันเจ็ดปีเพิ่นว่า ตั้งแต่เพิ่นเป็นวัยวัยรุ่นหาเงินได้เพิ่นแหละ อันนี้เป็นของอัน ของชาวแพงบ่ของเคยเถา บ่าวกับเอามาหอยมาแค้นอยากให้มันดังเห็ดแนวใดมันก็ซ้ำนั่นแหละ
เป็นตาสีเขียวสีหัว
<laughs>
ต้นต้นนี้นะ
เห็ดได้ได้ก็ซ้ำเก่าบ่จุใจกันเลย ให้พ่อน้องดีๆไปแก่เอาตู้ห้างบ่แพงมา ก็บ่ซ้ำโซกอีกโต๊ะขี้ต้มอีกพี่น้อง <laughs>
ก็คิดเริ่มไหมจ๊ะ
โต๊ะขี้ต้มหลดค่ามาบ่ได้อีก โทรมาเอา ประชากรไปอีกไปดึงไปอยู่ขึ้นมา เพื่อสิได้ตู้มานี่บ่ธรรมดา
เหือย่อยเหือย่าง
เหือย่อยเหือย่างบ่ได้มากก็คุ้มค่าอยู่กับเสือข้อขาดก็มาเกิดขึ้นเบิดสามล่างบาน พอน้องดีดีกับเพื่อน กับเพื่อนเพิ่นเพื่อนมิตรสหายเพิ่นสมทบกัน จังมาตืดอยู่จนเท้าเดือกเท้าดื่นจะเป็นวันเกิดอีหลา ม่วนร้ายว่าสั้น ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทั้งเอื้อยเนาะที่จัดงานวันเกิดให้อีหลา แต่ขอขอบบุญขอบคุณอีกทั้งเอื้อยอีกเนาะเอื้อยเอื้อยใจดีบ่หรืออ้ายบ่บ่แพง
บ่ฮู้คือกันเนาะ
โอ้ยซื้อซีนให้ซุมเฮานี่ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะที่ให้อาหารการกินกะ
คุโนะมาปลุกบ่แพงแต่เช้าๆ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
บ่แพงให้กะโหลกหัวลงคุโนะมา
ก็
แพงแพง
ก็ได้เลี้ยงหลายชีวิตเติบได้นี่นะเนาะ ทั้งครอบครัวบ่าวแพงแน่แล้วก็ครอบครัวสาวแพง
แม่น นะ เหียลงเรื่อยๆแห้งหน่อยเหียเหีย
ครอบครัวสาวแพงนี่ก็สิหลาย
ยังกระบักใหญ่เนี่ยค่อยเข้าไปข้างในสิครับ
ไป สิเฮ็ดแนวได้กินอ่ะ
ก้อย
ก้อย
โอ้สิก้อยกิน ก้อยก็ก้อยโลด
บรรยากาศก็ยามแลงๆพี่น้อง
เอาเมาสิโจะไว้ก่อนสิทาเบิ่งฝีมือบัดก้อย
เคยเฒ่าก็กำลัง เฮ็ดกินพี่น้องอู้ใจสิใส่หลายเถอะ กำลังสิก้อยพี่น้อง
ลายนี่
มืดๆหน่อยหนึ่ง ทีมงานก็มาแล้วพี่น้องบ่าวทัดบ่าวกัปตัน
สี่เมตร
ป้าเมากินนำกันเลยพี่นี้ผ้าขาวใหญ่พี่น้อง
ยำมันคืนพูน
ปลาตัวนี้จะมีซอยจุย่ามนี่
ยำมันคืนหมด
ก้อย
จุ
สบายดีพี่น้อง
บ่มีหรอกจุ
ปลากระโต
สบายดี
สุดเก่าแต่เมื่อคืน
มึงไปงานวันเกิดอีหลา
ลอยอย่างเดียวนะฮะลอยอย่างเดียว
เอาไม่แข็งไป
เอ้ยไก่ไก่เจ็บขา
ให้ลูก ให้ลูกคือพ่อ
พอพ่อไอ้บอยมักผิด เคยเถากำลังสีกอพี่น้องกำลังซอย
เรียบร้อยแล้วพ่อ
อืม อ่าเคยเถาสู้ฝีมือก้อยเนื้อโอ้ยซิมเหมือนกันนะมันขมโพดได้บอยมันบ่คัก
บ่บ่ทันได้ใส่ดอก มันจะตองใส่อันป่วยก่อน
คือบ่น้อเคยเถา เอาใบขี้ปลามาเฮ็ดเพีย ใส่อันบีน้องพรดีกว่า ใส่ดีน้องพรดีกว่า
ใส่ดีไม่ใหญ่พรเนาะ
แม่น มันบ่แม่นแนวมันได้หา ถ้าเออถ้าเป็นแจ่วปลาน่ะคืออยู่ใบขี้ปลาเนาะมันก็ขมคล้ายๆขี้ปลา
บ่ นะ
ก้อยแหล้วพี่น้อง
ไปเฮ็ดข้าวหัวดีรถไปข้าวหัวเป็ดรถ น้องพรอยู่บ่น่ะอันนั้นนั่นนั่น
ไปเฒ่ากำลังสิก้อย
รสชาติเป็นไงไม่รู้นะฮะ
ออดมักพริก
ขออร่อยแล้วก็พอนะฮะ
บ่าวแพงหิวข้าวแล้วพี่น้อง ใส่พริกแห้งลง
อ๋อสองบวง
ลองบวง
สองบวงนี่ก็เหลือแหล่แล้วแหละ
ใส่ ใส่หยังลงเนี่ยเคยเฒ่า
อืม แป้งนัวก่อนแป้งนัว
อืมผงนัวพี่น้อง
มาท้องกับห้องพ่อท้องวันนี้
หิวแล้วเนาะ
หิวเข่า พอแหละ
ลงไปพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะนัว
ใส่ลงไปแล้วเรียบร้อย ขลุ่น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคน
อืมบ่แพงใจหอนพี่น้องหิวข้าว แล้วก็ใส่ดีน้องพรลงไป นี่ โอ้ใส่หลายขมหลาย
ใส่หน่อยคมหน่อย เหยาะน้ำปลาร้าหน่อย
น้ำปลาร้า
น้ำปลา
ง่ายหนึ่งง่ายหนึ่งเด้อ อ๋อ อ่าต่อด้วยน้ำปลาพี่น้อง
หนึ่งช้อนทูม
หนึ่งช้อนโต๊ะ พอ เดี๋ยวมันจะเค็ม
ครบยังยังมา
หอมหอม
มันเป็นวิธีก้อย เดี๋ยวคิดก่อนขาดอะไรมั่ง
ข้าวขัวเด้
อืมข้าวคั่วนั่นว่าแล้วไง
อืมไปก้อยลืมใส่ข้าวขัวมันกระเบิดเท่านั้นแหล้วเนาะพี่น้อง ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ครอบครัวใหญ่สองครอบครัวพี่น้อง คอย แล้วก็หอมลง
ยัง ไว้ที่หลัง
โอ้ อืม
เห็นไหมมันผมมีน้ำ สีแข็ง เอาน้ำมาหยอดนี่ก้อยแห้งโพด ใช่แล้วพริก อันนี้สูตรดีโดยตรง
อืม
นี่ใส่ขี้ปลา
จุด ตัวได้สีแจ้วกลัวว่าฉันเถอะ
เออ
อ้าว
ต้องเห็ดสองสูตรไหม
สองถ้วย
มันจะได้หู้
เอาหน่อยไหมเอาหอมลง หอมเบิดเถอะนะบอกไปว่า
ยังไม่ค่อยนัวมันได้เดี๋ยว ใช่ละ จืดไปนิดนึงว่าพริก
อืม ลงไป เห็ดสองสูตรได้พี่น้องเคยเถาเห็ด
สูตรทดลองเนาะ
อืม
ปวนมันมีเพีย
หิวแล้ว
มันมีเพียสด
อ่าพี่น้องอันนี้เอาหอมลง
ชิมก่อน
อ่าพี่น้อง
อ่าลืมไปมันมีพริกปลอมเอาคน อันนี้เขาเสียใส่ตัวนี้
อ่าเรียบร้อยพี่น้อง
คนละชิมมึงเด้อ มา เล่นสูตรนี้ อืม
ชิมมันก่อนพี่น้อง
อืมมันพ่ออยู่บ่คมคมพ่ออยู่บ่นัวพ่ออยู่บ่ ขาดยัง
พี่น้องเรียบร้อยเนาะบัดนี้เดี๋ยวซิมก่อน อืม กลม อืม
แต่ตัวนี้เขาใส่ปลาแดกลายด้วย
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นตากินขนาด หามาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี
คมบ่เต็มที่เนอะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆผู้ที่ส่งมาให้กินก็ได้
แซ่บอยู่มันหักมันยังบ่คม มันนัว